มาต่อเนื่องในส่วนของศูนย์ฝึกย่อยวิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์ครับทำพิธีไหว้ครูและก็เปิดการฝึกของนักเรียนนักศึกษาวิชาทหารประจำปี 2555 ครับ เช้าวันนี้ครับที่ศูนย์ฝึกย่อยวิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์นายนพสิทธิ์กุลเจริญวิรัตน์รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกนักศึกษาวิชาทหารศูนย์ฝึกย่อยวิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์ประจำปีการศึกษา 2555 โดยมีผู้บังคับหน่วยฝึกจากสถานศึกษาต่างๆพร้อมครูฝึกนำนักศึกษาวิชาทหารจากสถานศึกษา 16 แห่งทั้งในจังหวัด101 จังหวัดยโสธร 1,073 คนร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียง พันเอกกิติพงศ์พุทธิมณีผู้บัญชาการศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารครับ มณฑลทหารบก 23 ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับถึงวัตถุประสงค์ของการฝึกนักศึกษาวิชาทหารในครั้งนี้ว่ายินดีกับนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 ที่สามารถผ่านการคัดเลือกเข้ามาเป็นนักศึกษาวิชาทหารหรือรด.สำหรับการฝึกวิชาทหารโดยจะเน้นนักเรียนนักศึกษาเรียกว่านักศึกษาวิชาทหารโดยรัฐบาลและยังเห็นถึงความจำเป็นในการมีกำลังสำรองไว้พร้อมกับกองทัพครับจึงจัดให้มีการฝึกนักศึกษาวิชาทหารโดยมีนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมทางนี้เพื่อให้มีกำลังพลสำรองเป็นกองหนุนโดยกองทัพบกได้มอบหมายให้หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนเป็นหน่วยงานรับผิดชอบ นักศึกษาวิชาทหารที่สมัครเข้ามาเพื่อเรียนรู้วิชาทหารและจะสามารถปฏิบัติหน้าที่เสมือนกับทหารจะต้องมีความพร้อมทั้งด้านร่างกายจิตใจเพื่อที่จะรับการฝึกสอนทั้งภาคทฤษฎีปฏิบัติตามหลักสูตรการฝึกที่กำหนดประการสำคัญคือนักศึกษาวิชาทหารจะต้องยึดมั่นในระเบียบวินัยและแบบธรรมเนียมทหารอย่างเคร่งครัดให้มีความสามัคคีในหมู่คณะตามแนวพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องรู้รักสามัคคี และการที่นักศึกษาวิชาทหารได้กล่าวคำปฏิญาณตนเปรียบเสมือนคำมั่นสัญญาที่นักศึกษาวิชาทหารทุกคนจะต้องยึดถือและปฏิบัติให้เห็นเป็นรูปธรรมเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นที่ชื่นชมของผู้ที่พบเห็นรวมทั้งเป็นกำลังของชาติที่เข้มแข็งสืบไป สำหรับการฝึกนักศึกษาวิชาทหารในครั้งนี้มีห้วงระยะเวลาการฝึกกำหนดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 10 ตุลาคม 2555 ซึ่งประกอบด้วยนักศึกษาวิชาทหารจำนวน 1,073 นาย จาก 16 โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ประกอบด้วยโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรโรงเรียนศาสนศึกษา โรงเรียนหนองสอพิทยาคม โรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์โรงเรียนอนุกูนารี โรงเรียนเทศบาล2วัดสว่างคงคา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตกาฬสินธุ์วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการกาฬสินธุ์โรงเรียนดอนจานวิทยาคม โรงเรียนแก่งนาจารวิทยาคม โรงเรียนขมิ้นวิทยาสารโรงเรียนจำปาหลวงวิทยาคม โรงเรียนเหล่านาแกวิทยานุสรณ์วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์วิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์โดยมีการติดตั้งกล้อง CCTV เพื่อรักษาความเรียบร้อยในการฝึก
การฝึก นักศึกษาวิชาทหารก็คือสร้างทักษะความชำนาญการทางทหารในเบื้องต้นนะครับ ให้มีบุคลิกลักษณะท่าทาง ทางทหารนะครับ ตามระดับของแต่ละชั้นปี สิทธิประโยชน์ของ นักศึกษาวิชาทหารเมื่อจบ การฝึกหรือสำเร็จการฝึกในชั้นปีที่ 3 แล้ว จะไม่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารนะครับ
มาต่อ